สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้PhingPhingจะมาเล่นอะไรคะ
ให้กบเล่น
อ๋อ กบเป่าอะไรลูก
กบวุ้ยเอ้ย
กบเป่า
เจอใจหมดเลย
อ๋อตกใจหมดเลย กบเป่าก๊าซใช่ไหม อ๋อ
อืมจริง
เขาให้กบมาสองตัวเหรอลูก
ไม่ใช่หญิงจะเป็นกบ
หน้ากากกบ อ๋อผิงจะใส่หน้ากากกบอ่าไหนลองใส่ซิไหนลองใส่ ใส่ไงใส่ได้ไหม อ๋อ ไหนลองใส่ซิใส่ไม่ได้เดี๋ยวพ่อใส่ให้มา อืม อันนี้ขึ้นด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบ อ่ะ ปึ๊บถึงจะเป่ากบแล้วนะไหนไหนมาเล่นไงอะลูกมันเป่าไง
ภาษาก็จะ
นี่เขาเขาจะมีหลอดให้ข้างในนะครับ เราเสียบหลอด หลอดตัวเนี้ยเราถอดมา เราถอดมาได้ นี่เขาให้มาอย่างนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไป
อืม
เสียบเข้าลึกๆเลย เสียบเข้าลึกไปจนถึงที่ปากเราคาบได้ใช่ไหมลูก
อืม
ถูกไหม อ่า แล้วก็มีสายยืดให้เรามามัด
มัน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 ไม่เป่าอ่ะ
ไม่เป่าเลยลูก หนูหนู หนูเอาปากอมตรงหลอดแดงๆอะลูกแล้วก็เป่าฟู่ฟู่ เออเป่าพอตั้งให้ มาเริ่มใหม่ สีแดงกับสีแดงนะ ตั้งสีแดงบางทีฝั่งนู้นบางทีมันสีอะไรลูก
สีขาว
สีเขียวเหรอ อ๋อ อันนั้นพอตั้งสีเขียวไว้ ฝั่งนี้สีอะไรคะ
แดง
สีแดงนะ โอเค
อืม
สีอะไร สีเขียว ฝั่งนู้นมันสีแดงใช่ไหม ฝั่งนี้ฝั่งพ่อมันสีแดง แต่ฝั่งนู้นจะเป็นสีเขียวใช่ป่ะ โอเค อ่ะ อ่ามีกี่ตัวคะ
ใครอ่ะ
เพื่อนพี่ พี่เขา
เปียอ่ะ
พี่ พี่ออสการ์หรือเปล่า
อืม
อ่ะ วาง อ่ะ มา
อืมอืม
สีพิงสีเขียวใช่ไหม สีเขียวสี่ตัวเหรอลูก สีเขียวสี่ตัวอ่ะพอจะกินมดกินแมลง
อืมจะกินอะไรเนี่ย
กบ ฉันก็เป็นกบเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนับนะ
นี่
อืม
อย่าเอานี่
อืม
อย่าเอานี่
อืม อ่ะ เริ่ม
อืม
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 กินยัง กินยัง <laughs>
ตั้งไหน ตั้งไหน ยัง ยังยังได้เลย
ยังสีแดงหมดยังลูก อ๋อ มันหล่นไปข้างล่างอันนึง นี่ข้างล่างอยู่นี่ กบตัวนี้ขยันจังเลย กบตัวนี้จะกินอะไรคะ อ้าว เริ่มได้ หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ผิงกินผิงผิงกินสีเขียวพอกินสีแดง หนึ่งสอง ผิงผิงเริ่มกินได้ กินอันไหนก่อน กินนี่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 กินแมลงนี่
ไม่เอาหมด
เอากินกินหนอนเอาเอาหนอนเอาหนอนไหนหนอนอยู่ไหน หนอนอยู่ไหนผิงเห็นหนอนหรือเปล่า
ไม่เอา
อ๋อเหรอมีสลับด้วยอืมอ่ะ หนูจะกินอะไรก่อนอ่ะ
อืม
เออเอาหนอนอ่ะนี่ กินแมลงปีกแข็งไหนแมลงปีกแข็ง
ไหนอ่ะ
นี่แมลงปีกแข็งนี่นี่แมลงปีกแข็ง วาย อ๋อมันไม่ม้วนแล้วมันไม่ม้วนแล้ว อันนี้ได้ปะ กินตัวกวางโคด้วงเนี่ยลูกกวางหรือด้วง อุ้ยโอ้โหกินผึ้งกินผึ้ง อุ้ย อุ้ยผึ้งตัวนี้ยังไม่ล้มเลยผึ้งผึ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อันนี้ไม่น่าใช่ผึ้งนะลูกอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ผึ้งนะพ่อมันตัวอะไร อะไรตัวอะไรพิงรู้ไหม
อืม
มันคืออะไรเอ่ย
ไม่ใคร
เริ่มกินได้กินหนอนกันไหนหนอนอยู่ไหน กินหนอนกัน พิงกินหนอนเร็ว <laughs> กินผึ้งกินผึ้งไหนผึ้งอยู่ไหน ผึ้งอยู่ไหนผึ้ง ผึ้ง <laughs> กินยุงกินยุง เออ กินแมงวันกินแมงวัน เออตายแล้วแมงวันแมงวันแมงวัน